เกริ่นนะฮะว่าความรักเนี่ยจะนำมาซึ่งความทุกข์นะทีนี้มันก็มีอาจจะใช้คำว่ากวนๆนิดนึงก็ได้ครับเขาก็ถามมาว่าทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเลี่ยงความทุกข์โดยไม่มีความรักเนาะอย่างที่อาจารย์บอกเนาะทีเนี้ยโลกมันก็จะไม่มีคนเหลืออยู่เลยเพราะว่ามันไม่มีแบบว่า เอ่อการเพศสัมพันธ์นะฮะทำให้ไม่สามารถแบบว่า
เพศสัมพันธ์
ไม่ไม่มนุษย์ไม่เกิดขึ้นต่อ
กำเนิดลูกคนต่อไปได้อย่างนี้อาจารย์คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
กูไม่มีคนถามกูจะมีพิธีกรนี่แหละ ดัดจริตประดิษฐ์ประดอยคำเหลือเกินนะ คำว่าเพศสัมพันธ์ก็ไม่กล้าพูดเลยนะ
โดนกระโถนด้วยครับโดนกระโถน
เอ อ
นึกศัพท์ที่ดีไม่ออกครับเมื่อกี้
เออนึกอ๋อนึกไม่ได้ใช่ไหมนึกไม่ทันนะนะ คือการที่เรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ผิดและการมีความรักเป็นทุกข์ในโลกก็ไม่ได้ผิดใครอยากจะมีก็มีไปสิอยากจะทุกข์ก็ทุกข์ไปส่วนใครไม่อยากมีความทุกข์ก็ไม่จำเป็นต้องมีความรักก็ได้ไปใช้ชีวิตมีความรักแบบอื่นรักแบบพรหมวิหารสี่ก็ได้อย่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความรักนะว่าต้องเป็นไปตามความพอใจของเราดังนั้นเราไปคิดเองเองไงว่าการที่เราไม่รักกันเท่ากับจะไม่มีเพศสัมพันธ์มันไม่ใช่ ก็เห็นทุกวันนี้การมีเพศสัมพันธ์ก็ไม่ต้องรักกันก็มีได้ไม่ใช่เหรอหลายคนก็มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ต้องมีความรักทุกวันนี้ก็เปลี่ยนคู่นอนกันเป็นว่าเล่นแล้วสุดท้ายมันก็มีลูกออกมาแบบอะไรแบบที่เรียกว่า มีปัญหาต่อสังคมอ่ะเป็นเด็กเป็นอะไรก็ต่างๆนานาเป็นโรคกำพร้าเป็นอะไรกันไปตามเหตุตามปัจจัยสุดท้ายอะไรเรื่องพวกเนี้ย มันไม่มีใครห้ามใครได้หรอกดังนั้นมันมโนเพ้อพบเองว่าเฮ้ยถ้าการไม่มีความรักเป็นทุกข์ในโลกเดี๋ยวทุกคนไม่ไม่มีความรักกันหมดก็เท่ากับจะไม่มีลูกยอมไหมไม่มีความรัก
ไม่ยอมครับอย่างน้อยก็รักพ่อรักแม่
ไม่ยอมใช่ไหม เออ
บางคนมีแฟนก็อาจจะรักแฟนบางคนมีน้องหมาน้องแมวก็อาจจะรักน้องหมาน้องแมว
ถูกต้องสุดท้ายแล้วว่าความคันของพวกเราทุกคนน่ะมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่ายังไงเราก็อยากมีเพศสัมพันธ์แน่นอนมันไม่มีทางที่เราจะไม่มีเพศสัมพันธ์ต่อให้อาจารย์พูดว่าความรักเป็นทุกข์ต่อโลกยังไงแล้วแต่สุดท้ายมันก็ยังไปขวนขวายในการอยากทุกข์เรื่องนี้อยู่ดี มันเหมือนแบบทุกคนแบบว่าอาจารย์จะไล่อ่ะทุกคนไปบวชนะการบวชจะนำให้สู่ความพ้นทุกข์คำถามในห้องนี้จะไปบวชกันหมดทุกคนไหมก็ไม่ใช่ไหมมันไม่มีทางเพราะอะไรมันแล้วแต่ปัจเจกบุคคลใครอยากจะหนีจากความรักเพราะเห็นว่าความรักมีทุกข์ในโลกก็ไม่ต้องไปมีใครอยากจะมีต่อไปเพราะมองไม่เห็นโทษภัยก็มีใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปแค่นั้นเองดังนั้นมันเป็นไปเป็นฐานะที่เป็นไปได้ที่ทุกคนจะมองเห็นความรักนี้เป็นความทุกข์ยังไงมันก็ต้องมีคนเห็นว่าเป็นความสุขแล้วก็จะมีลูกต่อไปแค่นั้นเอง